ทักทายสบายดีทุกคน นี่ก็สิเตรียมเฮ็ดแปลงผัก หลังจากที่ตัดผักไปแล้ว ผักพอเราตัดไปแล้วพื้นที่ก็ว่าง เพราะว่าตัดยกแปลงเลย พื้นที่ก็ว่าง ก็ต้องไปเฮ็ดแปลงใหม่ เพื่อที่จะมีผักไปหมุนเวียนขึ้นแปลงได้ทันลูกค้าทุกอาทิตย์ เอาไปเบิ่งกันว่าเฮ็ดแปลงจั่งใด แปลงปลูกผัก ไปเบิ่งกัน ต้องเฮ็ดใหม่ทันทีหลังจากที่เก็บผักไปแล้ว นี่ก็ผักชุดนี้ก็ยังบ่ทันได้เก็บ เพราะว่าเป็นผักชีลาว ก็สิเก็บในวันเสาร์ วันเสาร์ก็สิเก็บ เก็บก็สิเก็บยกแปลงคือกัน แปลงผักที่เฮ็ดไปก่อนแล้วก็มีทุกคน เตรียมเฮ็ด เฮ็ดไปก่อนแล้วก็มี ที่เฮ็ดใหม่ก็มี เพราะว่าหลายแปลงเลย เกลี่ยดิน เกลี่ยดินให้ เฮ็ดไปก่อน เพราะว่ามันหลายแปลง ต้องเตรียม เตรียมภายในวันจันทร์ อังคาร พุธ 3 วันนี่ต้องเตรียมแปลง เตรียมงานในสวนให้เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าคันตัดผักไปแล้วก็ต้องมาเฮ็ดแปลงใหม่ ลงผักชุดใหม่ทันที เกลี่ยดินจักหน่อย เพื่อสิได้เอาเมล็ดมาหว่าน มุมนี้ก็เป็น ก่อนสิหว่านเมล็ดก็ต้องเอาน้ำมารดอีกให้มันชุ่ม น้ำรดให้มันชุ่มเย็น เช็คว่ามีเศษหินเศษพลาสติกหลงเหลือก็ต้องเก็บออก เก็บออก เก็บออกจากแปลง เพราะว่าเมล็ดผักมันเล็กๆ มีของแข็งๆ ของหนาๆ มันกะสิแทงต้นกล้าขึ้นบ่ได้ ยิ่งเป็นถุงพลาสติก เนี่ย ถุงพลาสติกเล็กๆ น้อยๆ หนา ถุงพลาสติกนี่บ่ย่อยสลาย อยู่เป็นร้อยๆ ปีก็บ่ย่อย ต้นกล้าไปโดนของแข็งทับหรือถุงพลาสติกทับก็แทงขึ้นตั้งต้นบ่ได้ ก็เสียโอกาสไป เศษกระเบื้อง เศษกระเบื้องก็ต้องเก็บออก ถุงพลาสติก เศษกระเบื้อง เศษหิน เก็บออก นี่ อันนี้แปลงนี้กำลังเป็นต้นกล้าเล็กๆ ขึ้น แปลงที่เฮ็ดใหม่สิปลูกเพิ่ม เพราะว่าหลังจากเก็บผักไปแล้วก็ต้องเฮ็ดแปลงใหม่ เพื่อที่จะได้มีต้นกล้า มีผักขึ้นไปหมุนเวียน ให้มันทันกับความต้องการของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าต้องมารอรับประทานผักปลอดสารทุกอาทิตย์ ผักปลอดสารนี่ อันนี้มีตอเก่าอยู่นี่ เอาออก ถอนออก นี่คือแปลงที่เตรียมเฮ็ดขึ้นมาแล้ว แปลงใหม่พวกนี้ เขาสิเอาเมล็ดพันธุ์มาหว่าน เก็บออกไปเบิด ต้องลงชุดใหม่ทันที คันบ่ซั้นบ่ทัน เพราะว่าช่วงการเจริญเติบโตนี่ช้า ช่วงที่เป็นต้นกล้าอ่อนๆ ช้า โตแล้วก็แก่ไว หลายแปลงเลย อันนี้ผักที่ตัดแต่งกิ่งแต่งของดีไปขายแล้ว ส่วนที่เหลือนี่สิไปลงบ่อน้ำหมัก เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก เฮ็ดเป็นน้ำหมัก สิเกลี่ยพื้นที่ที่สิเตรียมเฮ็ด เกลี่ยซะก่อน เกลี่ยเศษกาก มีเศษหิน เศษพลาสติกหลงเหลืออยู่บ่ มีก็สิได้เก็บออก ใส่ถัง เศษหิน เศษเครื่อง เศษของแข็งๆ หนาๆ ต้องเอาออกให้หมดเลย เตรียมความพร้อม นี่คือเศษหิน เศษกระเบื้อง ถุงพลาสติก ที่ตกค้างอยู่ในแปลง เก็บออก เพราะว่าเป็นของแข็งของหนัก และของหนา ถุงพลาสติก เวลาต้นกล้างอกมันก็สิแทงออกบ่ได้ เก็บออก หลังจากนี้แล้วก็สิเอาอันนี้เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง แล้วก็สิเอาเมล็ดพันธุ์ผักมาโรย เป็นกระบวนการของปลูกในรุ่นต่อไป ต่อไปก็สิเอาเมล็ดพันธุ์ลงมาหว่านแต่ละแปลง พอแต่หว่านเมล็ดแล้วก็สิได้เอาผ้าคลุมไว้ แต่ละแปลง แต่ละแปลงก็สิเอาผ้าคลุม ถุงพลาสติกที่มีก็เก็บออก ผ้าคลุมไว้ 3 วัน ครบ 3 วันจั่งสิเปิดผ้าเพื่อให้ต้นกล้าที่งอกได้รับแสง นี่เป็นต้นกล้ารุ่นก่อนนี่กำลังเป็นต้นกล้า ช่วงที่น้อยๆ นี่สิใช้เวลานานกว่าสิโต คันโตแล้วก็แป๊บเดียวก็ครบอายุ 38 วัน 40 วัน บ่เกิน 45 วัน คันเลย 45 วันไปแล้วสิแก่ มีช่วงน้อยๆ กำลังงาม นี่ก็สิอีกอาทิตย์หนึ่งก็เก็บไปบริการลูกค้าได้ แปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เฮ็ดไว้หลายๆ มุมหลายๆ แปลง ตามความเหมาะของแต่ละพื้นที่ที่เฮ็ดอยู่ในสวน เพราะว่าพื้นที่ก็มีจำกัด พื้นที่ก็บ่หลาย พื้นที่ในสวนนี่ก็มีทั้งหมดก็ 60 ตารางวา เฮ็ดเป็นปลูกผักส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นลานจอดรถข้างหน้าสวน มุมนั้นก็สิเป็นพวกกะเพรา พวกตะไคร้ พวกมะเขือ โซนข้างนอกมีผักชุดใหญ่ แต่ชุดในนี่ได้โละแปลงทั้งหมดเลย ก็ต้องลงใหม่อีก เพื่อผักในรุ่นต่อๆ ไปสิทันความต้องการของตลาด เพราะตลาดต้องตัดไปทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ที่ถึงวันเวลานัด ก็ต้องมีของไปบริการลูกค้า เนี่ย เดี๋ยวสิเอาเมล็ดพันธุ์มาลงแล้วทุกคน เมล็ดพันธุ์มาโรย โรยทุกแปลงเลย ถึงไปถึงนู่น โรย โรยเสร็จแล้วก็เอาผ้าใบมาคลุมไว้ 3 วัน ครบ 3 วัน เมล็ดพันธุ์ก็สิงอก เมล็ดพันธุ์งอกก็ต้องเปิดผ้า ถ้าบ่เปิดผ้าเดี๋ยวต้นกล้าก็สิถวิลหาแสง ลำต้นก็สิยืดยาวออกไป ลำต้นยาวก็อันตราย เพราะว่ายืดหาแสงหลายก็บ่รอด นี่ก็เป็นผักหอมป้อม ผักหอมป้อมนี่ เดี๋ยวอาทิตย์นี้